สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูเห็ดผึ้งแม่มดนะคะ ตามคำเรียกร้องของคุณธนกรนะคะ เห็ดผึ้งแม่มดที่เราไปเก็บมาวันก่อนนะคะ ก็เอามาต้มเนาะ วิธีจะทานเห็ดผึ้งแม่มดทางที่ดีที่สุดคือ ต้มน้ำเดือดๆ 20 นาที แล้วก็ เทน้ำออกค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่แน่ใจต้ม2ครั้งเลยค่ะ อันนี้วันนี้ หนูต้มไป2ครั้งเนาะ เพราะว่า เป็นแผลในกระเพาะอาหาร ก็เลย ต้มให้ เดือดๆ 20 นาที เทน้ำทิ้งแล้วก็ต้มอีกครั้งค่ะ ก็จะได้เก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาแกง เป็นแกงคั่วใส่ใบชะพลูนะคะ อันนี้คือใบชะพลูที่ปลูกไว้ จากสวนของเราเองนะคะ ใส่ใบชะพลูแล้วก็จะมี ชะอม2ยอด เพิ่งจะปลูกชะอมไปเมื่อ2เดือนที่แล้วค่ะ เพิ่งจะแตกยอดนะคะ ได้2ยอดวันนี้แล้วก็มีโหระพานะคะ ส่วนผสมอื่นก็จะมี กะทิเนาะ มีกะทิค่ะ แล้วก็มีน้ำตาล มีผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลานะคะ ส่วนผงชูรสแล้วแต่ตามใจชอบเลยค่ะ ใครอยากใส่ก็ใส่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีหอยขม ใส่เข้าไปด้วยนี่จะอร่อยมากนะคะ ถ้าไม่มีบางคนชอบทานเป็น กระดูกซี่โครงหมูเงี้ยค่ะ ใส่เข้าไปด้วย แต่วันนี้เราจะแกงแค่เห็ดเนาะ งั้นก็มาเริ่มกันเลยค่ะ เปิดไฟเตาก่อน ขั้นแรกเราก็ผัดพริกแกงกับน้ำมัน ให้หอมก่อนนะคะ เผ็ดตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้เป็นพริกแกงที่เอามาจากเมืองไทยนะคะ พอมาถึงแล้วก็มาแบ่งพอเป็นก้อนพอประมาณเหมือนที่สำหรับแกงครั้งหนึ่งอะค่ะ แล้วเราก็ใส่แช่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้เป็นพริกแกง ซื้อสำเร็จรูปตามร้านเอเชียได้เลยนะคะ พริกแกงเสร็จแล้วเดี๋ยวใส่กะทิลงไปค่ะ พอผัดจนพริกแกงหอมแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปนะคะ นี้กะทิใช้เป็นกะทิไทยเนาะ ชาวเกาะ แต่ถ้าไม่มีตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามห้างที่เยอรมันนะคะ Penny Aldi Lidl เขาก็จะมีเป็นกะทิเหมือนกันนะคะ ใช้ได้แต่รสชาติก็พอใช้ได้ค่ะ อาจจะไม่มันหอมมันเท่ากะทิไทย แต่ถ้าเกิดบ้านใครไม่ใกล้ร้านเอเชียเนอะหรือไม่สะดวกเข้าไปซื้ออย่างเงี้ย ซื้อตามห้างของซูเปอร์มาร์เก็ตของฝรั่งได้ค่ะ ของเยอรมันได้เนาะ โอเค เดี๋ยว รอให้เดือดแป๊บนึงค่ะ หม้อเดือดแล้วนะคะ อย่างรวดเร็ว ก็ ใส่ เห็ดผึ้งแม่มดที่เราต้มเอาไว้ลงไปค่ะ ผึ้งแม่มดเวลาเราต้มเสร็จแล้วมันจะออกสีคล้ำหน่อยนะคะ ไม่เหมือนกับเห็ดผึ้งหวาน ถ้าเป็นเห็ดผึ้งหวานมันจะออกเป็นสีขาวๆ น่าทานมากกว่า อันนี้แต่เห็ดผึ้งแม่มดจะอร่อยกว่า เพราะมันจะกรึบๆเนาะ แต่อย่าลืมว่าก่อนจะเอามาปรุงอาหารให้ต้มน้ำออกก่อนสัก 20 นาทีนะคะ ทีนี้เรามาปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำตาล ปี๊บน้ำตาลปึกตามใจชอบนะคะ ถ้าไม่มีก็น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ ใครชอบหวานน้อยก็ใส่น้อย ใครชอบหวานมากก็ใส่มากเนาะ เสร็จแล้วก็ตามด้วย ผงปรุงรสค่ะ วันนี้ใช้ผงปรุงรสก็เลยจะไม่ใส่ผงชูรสเข้าไปนะคะ แต่ถ้าใครชอบก็ จัดการไปเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะทุกคน อยากให้ได้กลิ่นจริงๆ อยากให้โทรศัพท์มีกลิ่น หอมพริกแกงนะคะ หอมมาก ทีนี้ก็เติมน้ำปลาเข้าไปหน่อยหนึ่งค่ะ เนาะ หลังจากปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ เราก็ชิมดู ว่า รสได้หรือยัง ถ้าได้แล้วเราก็จะใส่พวกผักลงไป ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เติมน้ำปลาอีกนิดค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ พอดีเลยค่ะทุกคน อร่อยมาก เติมน้ำปลาไปหน่อยหนึ่งเพราะหนูกินเค็มนะคะ โอเคค่ะ ได้ที่แล้วก็ใส่ ผักลงไปนะคะ ใส่ใบชะพลูไปก่อน ชะพลูของเรา แกงวันนี้จะหอมมากเพราะว่ามีทั้งชะพลูทั้งโหระพาแล้วก็ชะอมนะคะ ใครมีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็ได้นะคะ ไม่ต้อง ใช้ทั้ง3อัน 3ชนิดก็ได้นะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็เอาที่เหลือมีชะอมลงไป แล้วก็โหระพาหอมๆลงไปค่ะทุกคน นี่ ปิดไฟเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ ง่ายๆ แกงคั่วเห็ดแม่มดนะคะ ใส่ใบชะพลู เดี๋ยวเรามาจัดจานตักใส่ถ้วยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มาตักใส่ถ้วยทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีปลาแดดเดียว ทานแนมกันไปด้วยนี่จะอร่อยมากเลยค่ะ มันก็คล้ายๆกับแกงคั่วเห็ดตับเต่าที่เมืองไทยอะเนาะ เพราะว่าเห็ดผึ้งแม่มดก็รสชาติคล้ายๆเห็ดตับเต่าอะค่ะ จะกรุบๆเหมือนกัน เทเลย เรียบร้อยค่ะทุกคน แกงคั่วเห็ดแม่มดของเรานะคะ Hexenröhrling เห็ดผึ้งขาแดงหรือเห็ดแม่มด โอเคค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตทานข้าวแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบรบกวนกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ